สวัสดีครับ ผมเจจาก โตโยต้า By เจ นะครับ วันนี้เจพาเพื่อนนะครับมาชม Toyota Yaris Cross นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัวรุ่น Smart นะครับของ Yaris Cross หรือตัวเริ่มต้นของ Yaris Cross นั่นเอง ส่วนตัวรถมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเจพาเพื่อนชมตัวรถภายนอกกันก่อนครับ จุดแรกเลยนะครับ เรามาดูส่วนของด้านหน้าตัวรถ ส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับ ก็จะไปดูส่วนของไฟหน้า ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี Projector นะครับ พร้อมไฟ Daylight ครับในเวลากลางวันนะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วมีตัวครอบนะครับ เป็นสีดำแบบเงานะส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของกระจังหน้าของตัวรถทั้งหมดนะครับของ Yaris Cross รุ่น Smart จุดต่อมาเรามาดูส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับ จุดแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นกระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะครับ สัญลักษณ์ไฮบริดตัวใหม่นะครับ ก็จะ เอช อี วี นะครับ เป็นแบบใหม่ ขนาดของล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ขนาดของล้อ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ขนาดของยาง สองหนึ่งห้า หกสิบ อาร์ สิบเจ็ด ครับ ส่วนระบบเบรกของตัวรถนะครับ ทุกรุ่นเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับกันกระแทกด้านข้างนะครับ ตัวพลาสติกกันกระแทกนะครับของประตูชายล่างนะครับ ส่วนด้านข้างประตูนะครับ ก็จะตกแต่งด้วยขอบโครเมียมนะครับ เพิ่มความสวยงามของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ เรามาดูส่วนของน้ำมันนะครับ น้ำมันก็รองรับ อี ยี่สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ ค่าความประหยัดของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ความจุของถังอยู่ที่ สามสิบหก ลิตรครับ จุดต่อมาเรามาดูส่วนของด้านหลังของตัวรถนะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลาม นี่ก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับ พร้อมไฟเบรกดวงที่สาม ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนนะครับ ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ทุกรุ่นเป็นแบบไฟท้ายแบบเดียวกันหมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะนี่ก็จะเป็น Yaris Cross นะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะหลังนะครับ มีให้สองจุดนะครับ ด้านหลังมีกล้องนะครับ กล้องมองหลังให้ด้วย นี่เป็นฝาท้ายเปิดแบบธรรมดานะครับ ในรุ่นท็อปนะครับ ลูกค้าจะได้ฝาท้ายแบบไฟฟ้า อันนี้ก็ด้านหลังนะครับ กว้างนะครับ นี่ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ เบาะหลังนะครับ สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับ พับไปด้านหน้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวเจพับให้ดูครับ เพื่อนๆก็จะได้ที่เก็บสัมภาระมากยิ่งขึ้นนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีคนนั่งนะครับ และด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราปรับปรับจะปรับได้สองแบบนะครับ คือปรับแบบพื้นเรียบเสมอกับเบาะนะครับ หรือถ้าเราเก็บของกลัวของกลิ้งนะครับ เราสามารถ ปรับเบาะตัวนี้นะครับ ลงไปด้านล่างได้เลย ก็จะเป็นสองระดับนะครับ ส่วนในตัวรถนะครับ ก็จะมีส่วนของแม่แรงนะครับ น้ำยาอุดรอยรั่วนะครับชุดเติมน้ำยาอุดรอยรั่ว ตัวลากนะครับ แล้วก็ตัวขันล้อนะครับ รุ่นนี้ไม่มียางอะไหล่มานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระแทนยางอะไหล่นะครับ ตรงด้านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของนะครับ สามารถเก็บของได้ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านหลังของตัวรถนะครับ ก่อนมาชมด้านในนะครับ เรามาดูส่วนของกุญแจนะครับ กุญแจก็จะมีให้ สอง ดอกนะครับ เป็น smart key แบบนี้นะครับ ในในกุญแจ smart key นะครับ ก็จะมีกุญแจนะครับ ที่เราเอาไว้สำหรับปลดล็อกหรือเลื่อนรถให้เข็นได้นะครับ แบบนี้นะครับ ในกุญแจ smart key ทั้ง สอง ดอกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของตัวรถกันนะครับ ในรุ่น Smart มีอะไรมาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ จุดแรกเลยนะครับ เรามาดูส่วนของประตูฝั่งคนขับนะครับ ประตูฝั่งคนขับ ตรงนี้นะครับก็จะบุหนังสีดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งคนขับนะครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง สี่ บาน ฝั่งคนขับเป็นออโต้ มีระบบ central lock นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพับกระจกอัตโนมัตินะครับ แล้วก็สามารถปรับเลนกระจกด้านข้างซ้ายและขวาได้นะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำได้ สอง ขวดนะครับ ที่ใส่ของได้นะครับ เรามาดูส่วนของเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ โอบกระชับตัวนะครับ นั่งสบายนะครับ เบาะสามารถเลื่อนหน้านะครับ ถอยหลังปรับขึ้นสูงต่ำได้ แล้วก็ปรับเอนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของเบาะคู่หน้านะครับ เรามาดูฝั่งคนขับนะครับ ฝั่งคนขับก็จะเป็นพวงมาลัยนะครับ มีปุ่มควบคุมพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ปุ่มควบคุมไดต่างๆนะครับ ขับขี่แบบ Eco Mode Sport Mode นะครับ หรือ Normal Mode ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นระบบป้องกันการลื่นไถลของล้อนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวปรับสูงต่ำของไฟหน้าได้ และด้านล่างตรงนี้จะเป็นกล่องเก็บของเล็กๆครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะ ก็จะมีบอกนะครับว่าฝาท้ายฝั่งไหนบ้างปิดไม่สนิทนะครับ ส่วนของเครื่องเสียงหน้าจอแบบสัมผัส ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะ หรือปิดแสงหน้าจอได้นะครับ อย่างนี้เลย อันนี้ก็ไฟฉุกเฉินนะครับ โหมดควบคุมต่างๆของ แอร์นะครับ ระบบ Push Start ตรงนี้ก็ที่เสียบ ยู เอส บี นะครับ เชื่อมต่อกับ หน้าจอนะครับ แบบสัมผัสได้ นี่ก็ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือ ตรงนี้ก็ที่วางของครับ ด้านล่างตรงนี้เป็นแบบแคปรานะครับ เกียร์นะครับ ตำแหน่งเกียร์ ในรุ่น Smart นะครับ เรามีเบรกมือไฟฟ้าให้แล้ว แล้วก็มีเบรกโฮครับ ตรงนี้จะบุหนังนะครับ ขอบด้านข้างตรงนี้ เรามาดูที่วางแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ วางขวดน้ำได้สองขวดนะครับ ก็สามารถดึงตัวที่กั้นไม่ให้ขวดล้มหรือแก้วล้มได้นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ อันนี้ที่วางแขนนะครับ เป็นแบบ พลาสติกครับ แล้วก็มีที่ชาร์จฉุกเฉินให้นะครับ เอาไว้เสียบเติมน้ำยาอุดรอยรั่วได้นะครับ ตรงนี้ กล่องเก็บของอเนกประสงค์ครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบุหนังนะครับ นี่ก็กล่องเก็บของครับ ด้านข้างประตูฝั่งข้างคนขับนะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำได้สองตำแหน่งนะ เรามาดูส่วนของเบาะหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นประตูหลัง ตัวนี้ก็จะบุหนังนะครับ ที่วางแขนบุหนังนะครับ ที่วางขวดน้ำได้หนึ่งตำแหน่งนะครับ นี่ก็จะเป็นส่วนของเบาะนั่งด้านหลังนะครับ สามารถปรับพับมาด้านหน้าได้นะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่วางแขนนะครับ แล้วก็วางขวดน้ำได้ สองตำแหน่ง สามารถพับเก็บได้ คอนโซลกลางตรงนี้นะครับก็มีแอร์นะครับ มีแอร์หลัง แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้ สองตำแหน่งแบบ Type C นะครับ และตอนนี้เจก็พาเพื่อนนะครับ ชมเจ้า Yaris Cross รุ่น Smart เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยต่างๆนะครับในของตัวรถนะครับ ก็สอบถามเจได้ หรือต้องการรถใหม่ สอบถามโปรโมชั่นรถใหม่ ทักมาหาเจได้เลยนะครับ เจให้เบอร์และไลน์ไว้ข้างล่างนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องการออกรถใหม่ สอบถามโปรโมชั่นรถใหม่นะครับ เจอยู่ที่โตโยต้าเจริญไทยนะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับ ติดติดกับซีคอนศรีนครินทร์นะครับ แล้ววันนี้นะครับเจต้องขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ